สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็เช่นเคยครับอยู่กับผมนะครับส.พัฒนา channel นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็มาดูนานะครับ นี่ครับผม ตัวนี้เป็นแปลงนาที่ผมเคยใช้รถไถนาเดินตามนะครับทำนะครับ ปรากฏว่าน้ำท่วมนะครับ ก็เลยต้องทำใหม่นะครับ ก็เลยต้องจ้างรถแทรกเตอร์นะครับ มาทำนะครับ รถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ มาปั่นใหม่นะครับ จุดก่อนที่ทำก็ท่วมนะครับ ท่วมไป2 คืนนะครับ ก็ทำให้ข้าวเสียหายทั้งแปลงเลยนะครับ ก็เลยต้องทำใหม่นะครับ ตอนนี้ก็หว่านไปได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ นี่ครับต้นข้าวก็เริ่มที่จะงอกแล้วนะครับ นี่ครับผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ เริ่มที่จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็อาจจะโผล่ช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าแล้งครับ ฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานกับวันนี้นะครับ วันนี้ก็นี่ครับครึ้มเลยครับ ก็มีตกลงมาปรอยๆนะครับ ก็ทำให้ดินชื้นนะครับ ต้นข้าวก็เริ่มจะโผล่ขึ้นมานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เลยต้องทำ2 ครั้งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็นฝั่งที่ไม่มีชลประทานนะครับ เป็นฝั่งที่ต้องใช้น้ำจากฝนอย่างเดียวนะครับ นี่ครับผมนี่โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวพาชมรอบๆนะครับนี่ครับ ก็สม่ำเสมอดีนะครับ ไม่หนาไม่บางนะครับ นี่ครับ เขียวเลยนะครับ ก็ฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานกับวันนี้นะครับ2 วันนะครับ นี่ครับ เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวหอมมะลินะครับ105นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงข้างเคียงนะครับ ก็หว่านก่อนนะครับ นี่ครับหว่านก่อนของผมนะครับ ก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับ แปลงข้างเคียงนะครับ ก็ใช้ข้าวหอมมะลิ105เหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นของผมนะครับ ก็กำลังเริ่มงอกนะครับ นี่ แรงมากเลยนะครับ ปีนี้นะครับ โชคดีนะครับเพิ่งตกเมื่อวานกับวันนี้นะครับ ก็เลยทำให้ข้าวนี้ เริ่มขึ้นเริ่มงอกขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ดูฝั่งโน้นนะครับโน้น ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ก็แปลงนาข้างเคียงเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ นี่เขาหว่านก่อนนะครับหว่านก่อนเป็นอาทิตย์เลยนะครับ นี่ครับ กำลังเขียวเลยนะครับ ยิ่งได้น้ำฝนด้วยนะครับโอ้โหดูครับ แต่นาแปลงนี้ไม่ได้คุมนะครับ ก็อาจจะมีหญ้าหน่อยนะครับนี่ นี่ของผมนะครับฝั่งนี้ครับก็ เริ่มจะงอกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ อาจจะงอกช้าหน่อยนะครับเพราะว่า ฝนไม่ตกเลยนะครับเพิ่งตกเมื่อวานกับวันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ก็เพิ่งงอกขึ้นมานะครับเพิ่งโผล่นะครับ วันนี้ก็เป็นฝายนะครับ ทำขึ้นเองนะครับ ไว้เก็บกักน้ำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ พร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพื่อการแจ้งเตือน แล้วพบกับผมใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ